คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำนะครับ วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2567 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวด ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ มา 6336 ล่าง ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องให้ลุ้นไปด้วยกัน รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวด ก่อนอื่นนะครับก็แอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ ก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับ เผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับ เผื่อมีความโชคดีกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง จักรวัตติยสัง มหาจักรวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชชาจรณยสัง สัพพโลกาจริยายนสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจจวาเจนะ มะมะสุวัตถิโหนตุ มัยหัง นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะทิทัง หุรุง หุรู สวาหายะ สาธุ ครับผม เลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียง ให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปก็ หันนะครับแอดคิมก็จะกลับหันมาให้เลขธูป FC พี่น้องได้ชมนะครับเดี๋ยวพี่น้อง FC พี่น้องเห็นไม่ชัด นะครับเลขธูปก็เกิด กลับนะครับเดี๋ยวแอดคิมจะกลับมาให้ FC พี่น้องได้เห็น ชัดๆด้วยกันนะครับเผื่อจะได้เห็นตัวเลขแนวทางด้วยกันชัดๆนะครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันจันทร์ที่ 11 นะครับพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวด ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับเห็นเป็นตัวไหน ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไป เพื่อเป็นช่วงมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิป สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้เพื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับงวดที่แล้วนะครับแอดคิมก็เห็น 6336 นะครับตีกลับให้ด้วยนะครับ ใน ทางแอดคิมที่แอดคิมเขียนให้ นะครับถ้าใครรับชมก็จะเห็น 6336 เต็มคาราเบล เลขล่าง ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี สำหรับ FC พี่น้องที่ชอบในทางทูบบริมีปุถวดก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ FC มิรักทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ